โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวหรูหราและเต็มเปี่ยมไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย โดดเด่นด้วยสีดำเมทัลลิกเงางามที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม เพิ่มความสปอร์ตและสง่างามในทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า เลดดีไซน์ใหม่และกระจังหน้าสไตล์โมเดิร์นที่สะท้อนความมั่นใจ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายแดงสร้างบรรยากาศสปอร์ตหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และระบบแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เสริมด้วยระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ขับขี่เหนือระดับ ขุมพลังของ Corolla สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ที่ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะที่ตอบสนองทันใจ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความสมดุลระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและความคุ้มค่าอย่างแท้จริงในรถยนต์หนึ่งคัน ด้านหลังของ Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่น เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนได้อย่างยอดเยี่ยม กันชนท้ายได้รับการออกแบบให้มีขนาดใหญ่และมีเส้นสายที่เฉียบคม บ่งบอกถึงความบึกบึนของรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม โลโก้ เอช วาย บี อาร์ ไอ ดี ที่ติดอยู่ด้านหลังแสดงถึงการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีของ Toyota Fortuner รุ่นใหม่นี้บริเวณฝากระโปรงท้ายยังมีระบบเปิดปิดไฟฟ้า ช่วยให้ผู้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นเมื่อมีสัมภาระจำนวนมาก เส้นสายด้านหลังของตัวรถได้รับการออกแบบให้ดูไหลลื่นและมีมิติมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยสปอยเลอร์ท้ายและไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ทั้งความสปอร์ตและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนด้านหลังของ Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงความหรูหราแข็งแรงและสะกดทุกสายตาบนท้องถนน ภายในของ Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราและสะดวกสบายที่สุด เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง รองรับสรีระได้อย่างลงตัวทั้งยังมีระบบปรับอุณหภูมิที่นั่งเพื่อความสบายในทุกสภาพอากาศ แผงคอนโซลกลางทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเพิ่มความสะดวกในการควบคุมรถ ระบบแสงไฟภายในแบบ Ambient Light ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศและเสียงเงียบภายในห้องโดยสาร ทำให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความสุข Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่ให้ความแรงแต่ยังมอบความพรีเมียมในทุกสัมผัสภายในห้องโดยสาร ต้องการให้เขียนฉบับภาษาอังกฤษด้วยไหม โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าการตอบสนองรวดเร็วทันใจในทุกจังหวะการขับขี่ แต่ยังคงประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ทำงานได้อย่างลื่นไหลและช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เงียบ นุ่มนวลไม่มีการกระตุกพร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เหยียบเบรก เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและยืดอายุแบตเตอรี่ ในส่วนของห้องเครื่องออกแบบให้ทันสมัย สะอาดและเป็นระเบียบใช้วัสดุคุณภาพสูงในการป้องกันความร้อนและลดเสียงรบกวน ช่วยให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบแม้ในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและการวิจัยอย่างเข้มข้น เครื่องยนต์ของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก จึงเป็นหัวใจหลักที่มอบสมรรถนะ ความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในคันเดียวอย่างแท้จริง